สวัสดีครับเพื่อนๆชาว World of Tanks ทุกคน วันนี้ผมก็จะมาบรรยายสดการเล่นรถถังของผมนะครับ เรามาเลือกรถถังกันดีกว่า วันนี้ผมจะใช้ ที ยี่สิบหก อี สี่ นะครับ เป็นรถถังพรีเมียม tier แปด อ้าว เริ่มสู้กันเลย รอสักครู่นะครับ เริ่มเกมกันแล้ว ด่านสำนักสงฆ์นะครับ ถึงกันแล้วครับ ด่านสำนักสงฆ์ ด่านนี้นะครับก็จะเป็นด่านที่เล่นด่านเล็กเล่นง่ายๆ มีบุกหลักๆอยู่สามทางนะครับ คือคือทางกลาง ทางซ้ายและทางขวา ส่วนรถถังนะครับ มีรถถังทีมของผมมีรถถังหนักอยู่ห้าคัน รถถังกลางสี่คัน รถถังเบาสามคัน อัตจรหนึ่งคัน และรถพิฆาตสองคันนะครับ ส่วนฝ่ายตรงข้ามมีรถถังหนักหกคัน รถถังกลางสองคัน รถถังเบาสามคัน รถพิฆาตสามคัน และอัตจรหนึ่งคันนะครับ ถือว่ารถจัดได้สูสีดีครับ เริ่มเกมกันนะครับ ตอนนี้ส่วนมากรถถังกลางจะบุกไปทางลายกลางกันนะครับ ส่วนลายซ้ายและลายขวายังจัดไม่ลงตัวนะครับ ลายซ้ายมือของผมนะครับ จะมีเฟอร์รินานและ เอฟ ซี เอ็ม ห้าสิบ ที นะครับไป เรามาดูกันดีกว่า ตอนนี้ตัวชบพบเจอแล้วนะครับ เจอ ที เจ็ดสิบเอ็ด และ ไอ เอส ยู หนึ่งห้าสอง นะครับ ซึ่งทำการตรวจพบโดย แอล ซี เอ็ม เอ็กซ์ นะครับ โดนเก็บไปแล้วครับ โดนโดยเฟอร์รินานเก็บไปครับ จี แอล ซี เอ็ม เอ็กซ์ ตอนนี้ตรวจพบเจออัตจรแล้วครับ เอ็ม สิบสอง จะสวนหรือไม่ จะสวนหรือไม่ ไลวีเวลครับ อ่า ตอนนี้มาถึงผมดีกว่า อืม ตอนนี้รถถังกลางกำลังเข้าลายกลางเพื่อทำการบุกอย่างรวดเร็วนะครับ ซึ่งตอนนี้รถถังหนักกำลังคืบคลานค่อยๆไปครับ ฝั่งด้านขวา เอส สาม ปะทะกับ ที สามสิบสี่ ครับ และก็ ที ยี่สิบหก อี สี่ ด้วย ฝั่งลายขวารู้สึกจะสูสีนะครับ ตอนนี้ ยังไม่ตรวจพบเจออะไรมากครับ กลับไปทางโอ้ตอนนี้ ทีเจ็ดสิบเอ็ดมาแล้ว ยิงไปครับ โดนไปครับ ตอกฝาลงมันแน่ ตามอีกนัดไหม อีกนัดไม่โดนครับ รอดไปได้ครับ สำหรับ ทีเจ็ดสิบเอ็ด ผมต้องการการถอยไปเรื่อยๆครับ เพื่อหลบอัตราจรของฝ่ายตรงข้าม ฝั่งขวาฝั่งขวาตอนนี้ รู้สึกว่าจะเสียเปรียบอย่างหนักครับสำหรับเจอ ฝั่งซ้ายนี้ดูเงียบๆครับ เจอ เอส สาม กับเลียวพาดครับ ฝั่ง ฝั่งซ้ายเหลือคันเดียวครับตอนนี้ ผมต้องทำการมูฟไปช่วยก่อนดีไหม อืมเก็บไปได้ครับเลียวพาดโดนไปแล้วครับ ตอนนี้ ฝั่งซ้ายขอความช่วยเหลือครับ ตอนนี้ทีสามสี่กับผมกำลังจะตามไปสมทบ อือหือฝั่งขวาอาการหนักครับ อี เจ็ดสิบห้า โดนสองต่อหนึ่งอยู่ครับตอนนี้ มี เอ็ม เอ็กซ์ ห้าสิบ หนึ่งร้อย กับ ไอ เอส อยู่ด้านหลัง ให้กำลังใจทางสายตาอยู่ครับ <laughs> ตอนนี้ อือหือ ฝั่งซ้ายโดนไปแล้วครับ ตอนนี้ เลือดยังแดงๆกันอยู่ เต็มๆกันอยู่ครับ ฝั่งซ้าย ผมก็คงได้ทำการไต่จื้อครับ ตอนนี้สถานการณ์ทีมของผมเป็นรองอย่างมาก สกอร์อยู่ที่หกต่อหนึ่งครับ เจ็ดแปด แปดต่อหนึ่ง โอ้โห จะเป็นสกอร์ที่ขาดอะไรอย่างนี้ ตอนนี้รถถัง กลางของผมก็ ค่อยๆเข้าไปทำตามหน้าที่ครับ ป้องกันฐานอย่างสุดชีวิต นี่ ฝั่งขวาครับ ไปยืนบนเกาะกันแล้วเลยทีเดียว เอาเจอแล้วครับตอนนี้ เทียบแปด ยิงได้ โอ้โห โดนซัดไปแล้วโดย ซี สามสี่ หรือเปล่า หรือ ไอ เอส ไอ เอส ครับ จัด ไอ เอส หน่อยสักหนึ่ง ไม่เข้าครับ ช่องมองผมพัง ช่องมองผมพังแล้ว ตอนนี้อาการหนักครับ ทีสามสี่ซัดไป ผมยิงไม่โดน ไม่น่ารอดครับ นัดสุดนี้ นัด นัดสุดท้ายไหม ไม่ทันครับ โดนเก็บโดยเทียแปดสายเยอรมันเทียใหม่ครับ นิ่น ตอนนี้ สิบเอ็ดต่อสาม ครับสกอร์ ฝั่งกลางและฝั่งซ้ายโดนตีแตกหมดแล้ว มาดูอัตราจรกันดีกว่าครับ ดำลงไปแล้ว อัตราจรในตอนนี้หนีตายอย่างเดียวครับ เจ็ตแพนเทอร์ เจ็ตแพนเทอร์ อืมจะไปวนโชว์วนหรือไม่สำหรับ ที สามสี่ เอ๊ะ ที สี่สาม ครับขออภัยครับ ที สี่สาม ตอนนี้ โดนหนักครับ ที สี่สาม เข้ามาจอประชิดแพนเทอร์โอ้ยิงเอาถอยทำไมครับโดนครับโดนสวนแน่นอนสวนมาเรียบร้อยครับ โดนไปเรียบร้อยครับสำหรับ ที สี่สาม หลบอยู่มุมครับ ทำไงดีครับคันนี้คันนี้หลบอยู่มุม จะโผล่ไปก็โผล่ไม่ได้ครับ โอ้ฝั่งโน้นก็แคปอย่างรวดเร็วครับ เกมนี้ก็คงจบแบบอย่างนี้แหละครับ ด้วยสกอร์สามต่อสิบสี่ฝ่ายตรงข้ามชนะผมด้วยการ แคปฐานนั่นเอง อ่ะจบไปเรียบร้อยครับ มาดูคะแนนกัน พ่ายแพ้ เรียบร้อยครับก็ขอขอบคุณครับที่ติดตามรับชมและรับฟังครับขอบคุณครับ